ลูกสาวยิ่งโตยิ่งสวย ส่องภาพน้องเบลล่าลูกสาวสุดที่รักของวิทย์ หนุ่มวิทย์ภูธฤทธิ์ตั้งแต่มีแก้วตาดวงใจน้องเบลล่าภาพใน ไอ จี ทั้งหมดก็แทบจะอุทิศให้ลูกสาวงานนี้เลยขอเอาภาพมาอัปเดตให้กับความน่ารักของน้องกันสักหน่อยนะครับ บอกเลยว่าน้องโตเร็วมากแถมหน้าตาก็ดูเหมือนตุ๊กตามากเลย เอาเป็นว่าเราเอาภาพความน่ารักของน้องเบลล่าไปฝากกับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ แต่ละภาพของคุณพ่อวิทย์เนี่ยดูมุ้งมิ้งลดวัยเข้ากับลูกจริงๆนะ เห็นแล้วคุณพ่อมีความสุขเมื่อได้ถ่ายเซลฟี่กับลูกสาวน้องเบลล่า แก้มแดงชมพูแบบนี้ คุณพ่อน่าจะพาเข้าสู่วงการบันเทิงนะ ดูแล้วน่ารักแก้มใสแบบนี้มีแววรุ่งเชื่อได้ว่าแฟนคลับคงมาติดตามน้องอย่างแน่นอน ถ้าคุณพ่อไม่ห่วงลูกสาวซะก่อน มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง